Oh my god ไฟไหม้ผับ
Here round the corner.
โอ้เดีย
It's like coming outside.
ไฟไหม้ผับ ถึงมา อันนี้เป็นผับประจำที่นิกกี้กับแฟนมาดื่มเป็นประจำเนาะหลังจากที่ไปปาร์ตี้มาก็เลยแวะมานี่
Fire!
<laughs> ไฟ
Fire! Fire!
Somebody เมา <laughs> คนออกมาเต็มเลย ถึงว่า อันนั่งกินอันนี้อยู่บอกว่า <laughs> นั่งกินน้ำส้มอยู่เนี่ยอยู่นั่งกินน้ำส้มอยู่ กี่บอกว่าอ้าวเหม็นนี่ยังวะก็เป็นเหม็นเหม็นว้า
Talk about blind leading the blind.
<laughs> Look smoke อย่างนี้ก็ต้องกลับบ้านดีกว่า bye bye จ้า